เทนนิสชวนเปิดประสบการณ์ใหม่ร้านหม่าล่าหม้อไฟสู่ต้าเสียสาขา MBK อลังการแดนมังกรสำหรับใครที่ชื่นชอบการทานหม่าล่าแล้วก็ต้องไม่พลาดกันค่ะที่จะปักหมุดเช็คอินกันที่นี่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่ร้านหม่าล่าหม้อไฟเสฉวนสู่ต้าเสีย โดยได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับสาขา 2 ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น 6 ในคอนเซปต์ The Dragon of Thailand ค่ะนำโดยคุณน้ำธีรดาโชตินรัตนิน กรรมการผู้จัดการสู่ต้าเสียประเทศไทย ภายในงานค่ะยังได้น้องเทนนิสพานิพักษ์นักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ พร้อมกันนี้น้องเทนนิสยังได้ร่วมลิ้มลองรสชาติหม่าล่าหม้อไฟเมนูสุดพิเศษไฮไลท์พรีเมียมกันอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มวัตถุดิบชั้นดีที่คัดสรรมาเพื่อลูกค้าของสู่ต้าเสียกันค่ะ รวมถึงน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดร้อนค่ะ ตามแบบฉบับหม่าล่า ด้านบรรยากาศภายในร้านของที่นี่มีความอลังการมากๆกันเลยล่ะค่ะ ทุกคนจะได้มาสัมผัสกับดินแดนมังกรของวังมังกร ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่จะสร้างประสบการณ์การทานหม่าล่าที่ไม่เหมือนใคร เหมือนได้ย้อนยุคสู่อารยธรรมจีน สังเกตคือร้านแห่งนี้จะประดับประดาโคมไฟระยิบระยับสวยงามมากๆ โดยสู่ต้าเสียสาขา MBK ชั้น 6 มาบุญครอง จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึงตี 3ของทุกวันกันค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมชื่อสู่ต้าเสียมากๆนะคะ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาในงานวันนี้นะคะ Grand Opening สู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราคือการเปิดตัวร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรากำลังเปิด New Destination New Landmark ของประเทศไทย สาขา MBK อะค่ะ จะโดดเด่นตรงที่ อย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่แค่ดินแดนของอาหารนะคะ เราคือดินแดนวังมังกร ภายใต้คอนเซปต์วังมังกร ที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิตนะคะ โดยที่น้ำแบ่งออกเป็น 6 element ใหญ่ ๆ ค่ะ คือ Food Service Decoration Show Game Activity และ Storytelling ค่ะ ซึ่งพี่ๆจะสังเกตถึงความแตกต่างได้จากการลองสัมผัสดูลองทานดู แล้วก็ลองเดินเดินชมดู ตรงนี้คือข้อแตกต่างแล้วก็คือจุดเด่นของวังมังกรของเรา เป็นเมนูใหม่แล้วกันค่ะล่าสุดที่เราเพิ่ง เปิดตัวออกมาคือเมนูน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ซึ่งตัวน้ำซุปหม่าล่าเองอะค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะคะคือเรา dev มามากกว่า 6 เดือนค่ะ เราใช้เวลา dev กันมามากกว่า 6 เดือน ซึ่งเราต้องการให้น้ำซุปของเราเนี่ยดีที่สุด โดยที่เราผสมผสานระหว่าง original base น้ำซุปหม่าล่ากับ original ต้มยำกุ้งไทยแท้ค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองนะคะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ไม่เหมือนกับที่อื่นๆแน่นอน ค่ะทุกคนก็รู้จักกันในส่วนของหม่าล่าอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะต้องขอขอบคุณค่ะทางสู่ต้าเสียใหญ่นะคะที่ให้โอกาสทางเราได้มาบริหารภายใต้สู่ต้าเสียประเทศไทยนะคะซึ่งสู่ต้าเสียของเราอะค่ะเปิดมาเพียง 8 ปี แต่เราขยายสาขามามากกว่า 600 สาขาทั่วโลก และยังเคยได้รับการการันตีจาก Guinness Book ด้วยนะคะก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าทั่วโลกให้การยอมรับสู่ต้าเสียของเรา
เป็นเกียรติสำหรับหนูเหมือนกันค่ะที่พี่น้ำเชิญมาทานร้านหม่าล่าสู่ต้าเสียค่ะ เป็นร้านที่ฮอตฮิตที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้ได้แต่มองในโซเชียลค่ะ เพราะว่าลดน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ พี่น้ำก็ให้โอกาสหนู แล้วก็ได้มาทานที่ร้านสู่ต้าเสียค่ะ เรียกได้ว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ เป็นหม่าล่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ ใครยังไม่เคยลองก็แนะนำที่นี่เลยค่ะสำหรับหนูก็กินแล้วรู้สึกว่ามัน กระชุ่มกระชวยแล้วกันค่ะ ได้แบบหาน้ำดื่ม <laughs> อร่อยค่ะ แต่ที่นี่ก็ลงตัวมากๆค่ะ การไปตีกลองค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ได้รับเกียรติไปตีกลองค่ะ ก็ซ้อมเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พยายามเต็มที่ค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เอาลูกแก้วไปใส่ในปากมังกร แล้วก็ขอพรค่ะ ก็ขอพรให้ร้านพี่น้ำเฮงๆรวยๆด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาทานอาหารที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านสู่ต้าเสียของเราพี่ๆจะสังเกตว่า 80-90% food ingredient ต่างๆ เราใช้สินค้าทดแทนจากประเทศไทยทั้งหมดนะคะยกเว้นแต่น้ำซุปที่เป็น original base แท้จริงๆ จากเฉิงตู หรือ ingredient บางอย่างที่จำเป็นสำหรับ เมนูหม่าล่านะคะ นอกเหนือจากนั้นคือเรา support เกษตรกรไทยของเราจริงๆค่ะสนับสนุนเกษตรกรชาวไทยค่ะ แล้วก็พนักงานหรือว่าทุกๆอย่างคือของไทยทั้งหมดนะคะใช่ค่ะก็ฝากด้วย
เห็นเมนูที่เป็นตึกสู่ต้าเสีย
มันแปลกขึ้นใช่ไหมคะเมนู
ค่ะใช่ค่ะมันดูอลังการแล้วก็มีของที่แบบน่าทานน่าลองมากๆค่ะ อย่างไก่ดำอย่างเนื้อนกกระจอกเทศค่ะ มีปลาหลากหลายชนิดมากๆในคอนเซปต์ดินน้ำลมไฟค่ะคือได้ยินคอนเซปต์ก็ว้าวแล้วค่ะหนูแบบ อยากลองทานทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วก็เชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ มาลองทานหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตสักครั้งค่ะ ก็ที่สู่ต้าเสียเลยค่ะ มี2สาขาค่ะที่ MBK แล้วก็ CDC ค่ะ ก็ฝากร้านให้พี่น้ำด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ต้องมาอย่างที่น้ำเกริ่นไปตอนแรกนะคะ เรามีความโดดเด่นใน 6 element หลักเนาะค่ะ สู่ต้าเสีย CDC กับสู่ต้าเสีย MBK อะค่ะ รสชาติความอร่อยไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ แต่ว่าเราแตกต่างกันตรงที่ concept design นะคะ storytelling ของแต่ละสาขาของเราค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน สาขาแรกเรา clarify ว่าเราเป็นโรงเตี๊ยมหมาล่าเนาะคะ สาขานี้เรา clarify ตัวเองว่าเราเป็นวังมังกร ดินแดนที่ทุกท่านต้องมาสักครั้งในชีวิตค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทั้งสองสาขาด้วย นะคะ